ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนากับเจอ้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลาวพัฒนากับเจอ้อยพี่น้องนะครับแนวทางลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ แนวทางย้อนหลังของเจอ้อยนะครับนอกของวันที่สิบสาม พฤศจิกาสองห้าหกเจ็ดพี่น้อง มาเบิ่งย้อนหลังของเจอ้อยเนาะพี่น้องเนาะแนวทางของเพิ่นเนาะ แนวทางย้อนหลังวันที่สิบสามพฤศจิกาสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนา กับเจอ้อยเนาะพี่น้องเนาะวิ่งบนล่างเพิ่นให้สี่พี่น้อง ให้สี่เม็ดเดียวเนาะฟันสี่พี่น้องตัวร่องก็คือแปด แปดนี่บ่มาแต่ตัวฟันน่ะสี่เม็ดเดียวมาพี่น้องจับคู่สี่สาม สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้า แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้าฟันไปสี่เจ็ด หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันพี่น้องแค่มันเป็นหัวสั่นหัวยาวพี่น้องนะครับสี่สามสามเลขออกสี่สามสามพี่น้องแต่สี่สามมาออกทางหน้าพี่น้องนะครับเนาะ ก็ถือว่า เจ๊อ้อยกับบ่ธรรมดาพี่น้อง สุดยอดคือกัน ให้ตามให้ติดให้ตามไปพี่น้อง นะครับ ให้ติดตามเพิ่นไว้พี่น้องบ่พลาดบ่เสียใจแน่นอนแต่ละสำนักทางช่องพ่อใจดีให้พี่น้องพิจารณาเด้อเอาพี่น้องมาตามเลย มาตามต่อพี่น้องมาตามต่อกับเจ๊อ้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ศุกร์วันศุกร์ที่สิบห้าเด้อ วันที่สิบห้าพี่น้องวันที่เนาะ วันที่ วันที่สิบห้าพี่น้องนะครับ วันที่สิบห้าพี่น้องพอยอ พอยหกเจ็ดพี่น้องนะครับพอยหกเจ็ดพี่น้องลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ลาวพัฒนากับเจอ้อยเด้อนะครับ กับ เจอ้อย นะครับ นะครับกับเจอ้อยพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนากับเจอ้อยวิ่งบนล่างพี่น้องมาเบิงวิ่งบนล่างของเจอ้อยพี่น้อง สิถือตาถือใจพี่น้องบ่เนาะวิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างอย่างพี่น้องมาดูกันสาม กับเจ็ดพี่น้องนะครับสามกับเจ็ดพี่น้องนะครับ สามกับเจ็ดเด้อนะครับพี่น้อง อันนี้ของเจ๊อ้อยสามกับเจ็ด คัดสรรออกมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับ แนวทางของเจ๊อ้อยเนาะ เห็นแล้วเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วเนาะ นะครับ แนวทางของเพิ่นกับบ่ขี้ริ้วขี้เลพี่น้องนะครับเนาะ แนวทางของเพิ่นก็ถือว่าสุดยอดอยู่พี่น้องนะครับ จับคู่พี่น้องนะครับมาดูการจับคู่ของเจ๊อ้อยเนาะ การจับคู่ของเจ๊อ้อยนี่พี่น้องนะครับ การจับคู่ของเจ๊อ้อยเนาะ มาดูกันพี่น้อง สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ดพี่น้อง นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยเอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับผมพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทาง มีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับบ่มีผู้ใดทราบได้บ่มีผู้ใดการันตีได้เนาะพี่น้องเนาะว่าแนวทาง สิมาโตนั่นโตนี้โดยแท้จริง บ่มีพี่น้อง อันนี้เป็นแค่สูตร เป็นแค่สูตรเป็นแค่ศาสตร์พี่น้อง ความเชื่อ พี่น้อง น่าจะมา นารุ่นนาล่องพี่น้องนะครับนี่คือความจริง พี่น้อง นะครับนี่คือความจริงพี่น้องนี่เป็นแค่สูตร สูตรนามาที่สุด นาร่องที่สุด นะครับจับคู่นามาตัวนี้ นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับเนาะ แต่ละสูตรเอามาจับกัน จัดออกมา มันจะเป็นเลขวิน เออเหลืออยู่ห้าตัว พี่น้องสี่ตัวจังเสีย เด่นหนึ่งตัวจับคู่ตัววินมาใส่ตัวที่เด่นที่สุด นะครับ ตัวที่เด่นที่สุดคืออะไรพี่น้องเขาเอาตั้งขึ้นมาตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็เอาสี่ตัวห้าตัวเนี่ยไปวิน นะครับไปวินเลย นะครับ นี่แหละครับ เป็นสูตรนะครับ พี่น้องมาเบิง ชุดที่สอง ของ เจอ้อยพี่น้อง ชุดที่สองของเจอ้อยเราจับคู่ยังให้พี่ให้น้องเนาะ เอ่อเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า นี่คือแนวทางของเจอ้อยพี่น้องนะครับที่จับคู่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เอามานำเสนอพี่เสนอน้องนะครับ เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับ เอามานำเสนอพี่เสนอน้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานพี่น้องบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดได้เอาพี่น้องครับผมผู้ใดเป็นสมาชิก เอฟ ซี เจอ้อยพี่น้องนะครับแคปหน้าจอเจอ้อยไว้เด้อ นะครับแคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้องแนวทางบ่ได้มาง่ายๆพี่น้องโอ้ยนั่งคักนั่งแหน่ทั้งนั่งทั้งนอนเทื่อที่สรรหาตัวเด่นเทื่อที่สรรหาตัวหน้าใกล้เคียงมาให้พี่ให้น้อง สิออกมาฟันสิออกมาจับคู่พี่น้องเอ้ย นะครับเอาแคปหน้าจอได้แล้วพี่น้องก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อคือพ่อใจดีบอกกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง นะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ